โอ้พริกมัน ข้าวเดี๋ยวนะเกียนตับเลย
เอาวนวะ
พอดี
วันนี้ครัวนรก
โลกแตกเลยอ่ะ
ผม ไม้กับเป็ดนี่ผัดกะเพราแมว
ลูกศิษย์จะยิงซักวะนี่วะ
อืมอาจารย์อาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่แอบซ้ายอันนี้ยิ่งสด ครัวนรกฉุดไม่อยู่
ก็พอดีพอดีเลย
เฮ้ยทำอะไรครับเนี่ยตำตำ
เมื่อใส่ไหมพริกนะ
ไอ้จะพริกเยอะไปหรือเปล่าครับเนี่ย
พอดี
พอดี ก็เผ็ดนิดหน่อย ที่เรากิน
แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
อันนี้อันนี้กะเพรากะเพรากะเพราธรรมดาไม่ใช่กะเพราแตะถ้ากะเพราแตะมันไม่มีกับแตะแล้วแต่ละคนนี่ใส่
อ๋อครับครับ อ๋อ
Converse ทั้งนั้นมันกลายเป็นกะเพรา Converse นี่เรา
กะเพราต้องเป็นชิ้น
เปิดเติม อันนี้เปิดแก๊สนะครับวิธีการเปิดแก๊สนะครับต้องเปิดนะครับเปิดแบบนี้วิธีการเปิดแก๊สครับผม ชูรสนะครับขาดไม่ได้เลย
อูมามิ
ซอส น้ำมันหอย โอเค ลมหนาวมาเยือนเหมือนคอยย้ำเตือนให้เรากลับมา กูถูกป่ะเนี่ยกูร้องถูกป่ะเนี่ยเปลี่ยน
ผิดครับผิด
แม่งแต่งอีกลองคิดอีก อ่านี่ใส่น้ำมันนะครับของผมใช้น้ำมันโอลีนนะครับ ไม่ได้มีความหมายอย่างอื่นโอลีนมันถูก อันอื่นมันแพงนะครับเราก็
มันเกี่ยวกับน้ำมันหรือเปล่าครับ
ก็โอลีนครับใช้โอลีน
ที่ ที่จะทำอาหารอร่อยอ่ะ
โอลีนครับแล้วก็
ใช้ครกหรือโอลีนเหมือนกันไหมครับ
แล้ว
ไม่อร่อยอยู่ที่ฝีมือคนทำใช่ไหมครับ
ก็จะทำการ น้ำมันได้ที่ ก็จะทำการใส่เครื่องนะครับมีกระเทียม พริกสดโขลกนะครับ
ที่ครกไหมครับ หลบนะครับ มันจะเข้าตานะครับ
มึงเรียกอะไรบ้านมึงเรียกอะไรดิ
มันจะเด่นเข้าตานะครับหลบนะครับ
บ้านมึงเรียกสากโอเคหานะมึง โอเคนะครับ ใส่เข้าไป
อืมดูผู้ช่วยกุ๊กเลยครับดูแลผู้ช่วยกุ๊กครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ต้องใช้ น้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรบ้างครับเนี่ย
อืม
มันถึงจะสะอาดที่สุด
เฮ้ย
โอ้
แมวเผา
คือไหลได้ไหน
เก็บเนี่ย แมว
มืออ่อนบ่
พอพอพอไอ้ไอ้ดึงมามันรูดมาไอ้จับออกจับ
มันตรุย เฮ้ยไอ้
ก็ กะเพราคลุกฝุ่นนะครับวันนี้
ผัดกะเพราคุกคุณ
กินเห็นเมื่อไหร่ครับ
คักว่าเป็ด
นะ
คัก
หอมแน่เนาะ
อืม
ขนาดฝาขนาดโอ้เกือบ
เพราะว่าใส่
เอาบ่เกิดกินข้าวบ่กินแล้ว
ใส่พริกหน่อยมันสุดแซ่บ
เอาเกิดกินข้าวอย่างเดียว
เห็นไหมของแท้ต้องมีไอมีจาม
โอ้น้ำล้าง
ไอไอเนื้อเนื้อสั่งมาจากไหนครับเนี่ยเนื้อครับ
เนื้อนี่จากญี่ปุ่น เพราะว่าเป็ดเอามาจากญี่ปุ่น เนื้อโคขุนโกเบ
โอ
จากญี่ปุ่นกิโลหนึ่งสามพันกว่า
้ แล้วในค่ำคืนนี้ไอชุดเนื้อที่สั่งมาชุดนี้ครับรวมเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ละลายในปากจานนี้เกือบหมื่นละลายในปากกินเข้าไปปุ๊บอาจารย์ยิ่งศักดิ์อายละลายในปาก
และต่อด้วยลำไส้
ขอบอกละลายในปาก อยากไหม้แล้วสักหน่อยนะครับ ไฟแรงเกินไปผ่อนนิดนึงนะครับ
กะเพราผสมน้ำหน่อยนะครับ มันจะ หิวกรุบ
ผงชูรสกรุบกริบนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ น้ำมันหอยนะครับแดกลงไปนะครับ น้ำมันหอยนี่จะออกหวานนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ
ไม่อร่อย
แล้วก็ซอสภูเขาทองออกเค็มนิดนึง
รับประกันเลยอร่อยแน่นอน ถ้าได้จามนี่คือแซ่บ
นะครับแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนี่จะออกเปรี้ยวหวานนะครับอันนี้สูตรผมจะใส่ซอสพริกนะครับ
อ๋อซอสพริก
ครับตอนนี้คณะกรรมการได้กลิ่น กะเพราแล้วนะครับ
มันจะออกเปรี้ยวหวานใส่ซอสพริก
กรรมการนี่ยังได้ผู้แข่งขันมาคนเดียวบ่ให้ที่หนึ่งก็เป็นไปบ่ได้แล้ว
แต่ว่าเนื้อโกเบเราละลายในปากแต่ต้องเคี้ยวหนักๆนะครับเพราะมันจะหยาบเพราะว่าพี่เป็ดแกซอยต้นใหญ่มาก ปกติกะเพราจะเล็กๆนะครับอันนี้ต้องอาจจะหยาบนิดนึง
เออ วัตถุดิบวัตถุดิบเราเราเยอะไงรับวัตถุดิบเยอะใช่ไหมครับ โอ้โอ้ครับใจเย็นครับใจเย็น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 
หยาบจริงๆ
<laughs> นี่ใส่อะไรครับเนี่ยไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
ไม่ผิดครับ
โอ้
พริกไม่พอครับผม
อ่า
ครับ
ครับ
มีงานเข้าแล้วครับ
บอกให้รอครับกำลังผัดกะเพราอยู่ครับ
รอแป๊บนะครับ ผัดผัดกะเพราเนื้อโกเบอยู่ครับ เป็นเนาะ
อ่าโอเคครับจบรอบ
มีข้ามมา
กะเพรา
นี้เดี๋ยวเรามาดูในอีกจานอีกทีนะครับ
มีข้ามมือกันจะข้าม